สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับ หนังควายนะครับ เมนูนี้ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับท่านผู้ชม นำไปเผาแล้วก็ต้มให้เปื่อยแล้วค่อยมาต้ม จะทำเมนูต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บหนังควายนะครับ นี่เลย เผาหนังควายนะท่านผู้ชม เผาให้ไหม้เลยนะครับ เผาให้ไหม้ประมาณนี้นะครับ ก็นำไปทุบนะครับท่านผู้ชม เผาให้ไหม้เลยนะครับ ให้ออกเป็นสีถ่านนะครับ แล้วก็มาทุบอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เผาหนังควายนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ท่านผู้ชม มะละกอนะครับ ต้มประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ใบมะกรูดครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมขาวหอมแดงนะครับ มะขามเปียกนะครับ เอาแซ่บๆ เลยนะครับ ครับ เครื่องเทศต้มแซ่บนะครับ ผัดก่อนนะครับ น้ำครับ หนังนะครับ มะขามเปียกนะครับ ผงนัวนะครับ นะครับ พริกขี้หนูสวนนะครับ ไม่ใส่เกลือไม่ใส่น้ำปลานะครับ ดูเหมือนว่าหนังควายมันจะปรุงเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ ใส่เกลือมานะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ ข้าวด้วยกันนะครับ ทานต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บหนังควายนะครับ เป็นหนึบๆ อร่อยครับ เผาเอง ทำเอง ทุบเอง อร่อยครับ ที่จะหอมกลิ่นที่เราเผาฮะ อยากให้ดีต้มสัก 2 ชั่วโมงครึ่งครับ มันจะได้นุ่มกว่านี้ แกงใส่ยอดขี้เหล็กน่าจะอร่อยกว่าครับ เหมาะเลย เข้ากันครับ อร่อยครับ ต้มแซ่บอร่อยครับ ดูเหมือนหนังควาย เขาจะใส่เกลือมาแล้วนะครับ ขนาดต้มไปน้ำนึงยังไม่จืดเลย ออกเค็มๆ ครับ แซ่บขนาดนะครับ แซ่บครับ ตะไคร้ที่เราหั่นก็ทานเข้าไปด้วยนะครับ สมุนไพรนะครับ อร่อยครับ สุดยอดเลยครับ หนึบๆ สุดยอดเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ